ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบกระดานการบ้านอัจฉริยะนะครับ ที่สามารถทำให้ผู้ปกครองนั้นได้รับรู้นะครับว่านักศึกษานั้นมีการบ้านอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ ทำให้นักศึกษานักเรียนเองเนี่ยได้รู้นะครับ ว่าตัวเองต้องจัดการการบ้านของตัวเองได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีสถานะการบ้านแต่ละชิ้นนะครับ ว่าทำหรือยังหรือยังไม่ได้ทำนะครับทำให้ตัวเขาเองเนี่ยได้รับรู้นะครับ ได้ตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ระบบนี้นะครับก็อาจจะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้ทำการบ้านส่งได้ถูกต้องครับ ทันเวลาแล้วก็อาจจะ ช่วยในการ drop out ของนักศึกษานักเรียนด้วยนะครับ เรามาดูวิธีการใช้ระบบเลยดีกว่านะครับ ก็อย่างแรกเข้าสู่แอดมินเข้ามา ตรงนี้ครับแอดมินครับก็จะมีแดชบอร์ดแอดมินเนี่ยมีหน้าที่จัดการผู้ใช้งานแล้วก็ห้องเรียนนะครับ เดี๋ยวผู้ใช้งานที่เป็นครูหรือเป็นห้องเรียนเนี่ยก็จะไปจัดการนักเรียนเองอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ครับก็จะมีจัดการห้องเรียนจัดการผู้ใช้แล้วก็โปรไฟล์นะครับ คราวนี้เรามาจัดการที่ห้องเรียนเลยนะครับ ห้องเรียนเนี่ยอาจจะเป็นห้องม.1/1 1/2อันเนี้ย ก็จะเป็นแบบนั้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นชื่อห้องคนเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมใส่ไปเนี่ยห้องครูแบงค์นะครับ อย่างเงี้ยก็ใส่ชื่อแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตอนนี้ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วครับ ก็กดเพิ่มห้องเรียน นี่ครับ ก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าห้องครูแบงค์นะครับ มีนักเรียนกี่คน มีการบ้านกี่ชิ้น สถานะการแจ้งเตือนก็ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ คราวนี้เข้าไปดูที่หน้าหลักนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ห้องครูแบงค์ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับคราวนี้เราออกไปที่ห้องครูแบงค์ก็คือใส่ username password ที่ได้ไปนะครับ เข้าสู่ระบบ คราวนี้พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ก็จะมีจัดการนักเรียนนะครับ ตรงจัดการนักเรียนนะสามารถ dump ข้อมูล เป็นไฟล์CSV Excel เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีจัดการการบ้านปฎิทินการบ้าน นะครับ ตั้งค่านะครับ ก็คือตั้งค่าตัว Telegram ครับ ที่เด้งไปที่ LINE ผู้ปกครองเอ้ยเป็นไม่ใช่ LINE เป็น Telegram กลุ่มของผู้ปกครองหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ คราวนี้เราจะมาจัดการนักเรียนครับ เราจะ dump เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ dump เข้าไป อันนี้ครับ CSV เข้าไปแล้ว ก็กดนำเข้าข้อมูล นี่ตึ้ม เห็นไหมก็จะได้รายชื่อนักเรียนมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ นักเรียนเนี่ยก็จะมี username password เป็นของตัวเองนะครับ username password ของเขาก็คือจะเป็นรหัสนักเรียนนั่นเองนะครับ แล้วเขาเข้าไปแก้ไขรหัสผ่านทีหลังได้อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ไปดูก่อน ต่อมาก็จะจัดการการบ้านครับ หัวหน้าห้อง หรือว่าอาจจะเป็นครูก็ได้หรือเป็นหัวหน้าห้องก็ได้ครับมาจัดการการบ้านสมมติว่าวันนี้มีงาน นะครับที่ต้องส่งวันที่ 16 พฤษภานะครับ เราก็ใส่การบ้านไปหนึ่งชิ้นนะครับแล้วกดเพิ่มการบ้านไป เป็นการบ้านตัดต่อวิดีโอ นะครับ นี่ครับก็จะมีการบ้านขึ้นมานะครับ ส่งเมื่อไหร่ คราวนี้ไปดูที่ปฏิทินครับ ก็จะขึ้นมาครับว่ามีการบ้านขึ้นมาตรงนี้ คราวนี้นักเรียนทุกคนก็จะได้รับการบ้านครับ นี่ครับจะมีความคืบหน้าการบ้านแล้ว1ชิ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปตั้งค่าก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งค่า Telegram นะครับ ผมไปตั้งค่า Telegram ให้เรียบร้อยก่อน โอเคผมตั้งค่า Telegram เรียบร้อยแล้ว คราวนี้การบ้านเนี่ยเราก็สามารถดู progress ตรงนี้ได้นะดู progress เด็กว่าทำหรือยัง นะครับสมมติว่าการบ้านนี้ลบทิ้งแล้วกันนะแล้วเพิ่มใหม่ สมมติลบการบ้านได้นะครับลบทิ้งแล้วเพิ่มใหม่ตรงนี้ครับก็เพิ่มไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะเด้งไปที่ Telegram นะครับ ตัว Telegram เนี่ยเราก็จะเอาผู้ปกครองนะครับ ใส่เข้ามาอยู่ใน Telegram นะครับ ก็กดเพิ่มการบ้าน เห็นไหมครับ Telegram เด้งขึ้นมาแล้วครับการบ้านเปิดดู เห็นไหมครับว่ามีการบ้านใหม่นะครับ ห้องครูแบงค์นะครับ นี่ตัดต่อวิดีโอ1คลิปกำหนดส่งวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ มันก็จะมี progress การบ้านนะครับ ของเด็กขึ้นมาตรงนี้นะครับ สถานะถึงไหนแล้วนะครับ งานนี้ คราวนี้ไปดูที่ username เด็กนะครับสมมติว่าไปที่ user คนนี้ละกัน ข้าวโปเกมอนนะครับ เด็กก็เข้า username ของตัวเองเข้ามานะครับ ก็จะเป็นรหัสนักศึกษา password ก็เป็นรหัสนักศึกษา เห็นไหมครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอการบ้านของตัวเองครับ นี่เห็นที่ปฏิทินการบ้านก็จะเห็น ที่ครูให้ไว้นะครับ หรือว่าหัวหน้าห้องเป็นคน mark ไว้ครับ แล้วแต่จะดัดแปลงไปใช้งาน คราวนี้ไปที่กระดานการบ้านครับ เห็นไหมก็จะเห็น progress ตัว process นะครับ เป็นกระดานการบ้านเป็นบอร์ดนะครับ อันนี้ อ๋อกำลังเริ่มทำนะครับ ก็กดไปเลยเริ่มทำ เห็นไหมมันก็จะย้ายจากไม่ได้ทำกลายเป็นกำลังทำ เห็นไหมครับ แบบนี้ คราวนี้เราไปดูที่ตัวห้องเรียนนะครับออกจากระบบครับ ไปที่ห้องเรียน ห้องเรียนเนี่ยก็จะเป็นครูนั่นแหละนะ มาดูกับหัวหน้าห้องมาดูนะครับ ก็มาที่จัดการการบ้านนะครับ ไปที่ตัว progress เห็นไหมครับว่าจะเห็นแล้วว่ามีเด็กหนึ่งคนกำลังทำอยู่ งานนี้ นะครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นนะครับ ถ้ามีการบ้านหลายชิ้นนะครับหรือการบ้านหลายอันเราก็สามารถดูได้ครับว่าเด็กคนนี้ทำหรือยังหรือยังไม่ได้ทำนะครับ เราก็อาจจะไปตาม งานของเขา ตัวระบบนี้นะครับ จะทำให้เด็กนักเรียนนักศึกษานะครับได้ตระหนัก นะครับในการบ้านของตัวเองนะครับ หรือว่าชิ้นงานของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบจะต้องทำนะครับ ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เกรดได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะป้องกันนักศึกษาในการ drop out ด้วยครับอีกทางหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับตัวระบบนะครับ สมมติว่าผมลองสั่งการบ้านไปสักหนึ่งชิ้นนะครับ มันจะขึ้นมา2ชิ้นเห็นไหมครับ ขึ้นแบบนี้เลย2ชิ้น พอไปที่ปฏิทินการบ้านเห็นไหมครับ สั่งวันที่ 16 เหมือนกันก็จะขึ้นคู่กันมา พอมาที่จัดการนักเรียนครับ ก็จะเห็นแล้วครับว่าเขามีการบ้าน 2 ชิ้นนะครับ สมมติว่าผมไปที่ user ของนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็มาที่กระดานการบ้านนะครับ ก็จะเห็น สมมติว่าเริ่มทำแล้วก็เสร็จสิ้น เห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปที่ user ของห้องเรียนนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ ข่าวโปเกมอนนักเรียนคนนี้นะครับ เสร็จไปแล้ว 1 ชิ้นเห็นไหมครับ จาก 2 ชิ้น ถ้ามาดู progress ของการบ้านนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเด็กคนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จบเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ